จะขอเบิกบายสีเครื่องตีปีพาดรัวสามลาสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ต่อไปนี้ จะขออนุญาต ประกอบพิธีเชิญขวัญเจ้านาคเข้าสู่กายนะครับ แล้วก็จะได้ทำพิธีเวียนเทียนเพื่อเป็นการสมโภชเจ้านาคสืบไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่ลูบหลังให้ลูกชายนะครับ บัดนี้การประกอบพิธีทำขวัญได้สำเร็จเสร็จลงไปแล้วจะขอเชิญขวัญเจ้านาคเข้าสู่กายณบัดนี้ขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าได้ละเลยจงเข้ามาอารักขา ขวัญเจ้านาคคันชิดพลทองสี จงเข้ามาสู่ในกายเสียเถิดในวันนี้จะได้เป็นสีเป็นมิ่งมงคลวันรุ่งพรุ่งนี้ เจ้าจะได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์บวชแทนคุณ ให้กับบิดรมารดา มาเสียเถิดนะขวัญเจ้ามา มาเสียเถิดนะขวัญเจ้ามา พากันมาเหมือนเกลือวันพันกันมาเหมือนเกลือถั่ว มาเข้าเนื้อเข้าตัวกันเสียในวันนี้ เถิดพ่อจ๋าหุ้มเอาห่อขวัญลูกชายออกจากอกแล้วเดินเข้าบ้านไปนะครับ เดินได้ไหม ได้ไหมครับถ้าไม่งั้นเอาพิงที่ใบสีไว้ก่อนก็ได้นะครับ พิงที่ใบสีไว้ก่อนปีพาดรัวสามรา เสร็จจากพิธีพ่ออย่าลืมเอาห่อผ้าไปไว้ที่หัวนอนนะครับเอาไว้3 วันนะพ่อนะหลังจากนั้นพอครบ3 วันแล้วเอาห่อผ้าไว้ที่บนหลังตู้นะครับ ต่อไปนี้ เมื่อเชิญขวัญเจ้านาคเข้าสู่กายได้แล้ว ก็จะประกอบพิธีในส่วนการเวียนเทียนเพื่อเป็นการเฉลิมขวัญให้แก่เจ้านาคเวลาเวียนเทียนให้ภาวนาว่าชัยยะนะครับภาวนาว่าชัยยะนะครับ
ภาวนา ว่าชัย จงชนะเหล่าหมู่มารคลิ้วคลา จากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัย อย่ามี อันตรายมากรำกลายไกลหมู่มา ปาดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ ดังฝัน ผลบุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคน บวชนาคจงมากทรัพย์คณานับรับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องจังศรัทธา กุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคา เงินทองไหลเทมาบุญรักษา พาคุ้มภัย ชัยยะชัยยะคำภาวนาเวียนเทียนสามเว้นสามรอบค่ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจ มีงานครั้งคราใด ติดต่อไว้ จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษา โบราณแต่นานมา คงคุณค่า อย่าละเลย
พ่อนาคจ๋า บายสีที่ตั้งอยู่ณกลางโรงพิธีมีความหมายนะลูกบายนั้นแปลว่าข้าวสีนั้นแปลว่ามงคล นะครับ
ผ้าเหลืองดังเครื่องหนุนทดแทนคุณบุญมาเกย เป็นชายไม่ละลายจะเปรียบเปรยพันนา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา ศีลธรรมอันล้ำค่าสึกออกมาพาชื่นใจ
เข้ารอบที่สองนะครับ
บวชก่อนค่อยอ่อนเบียดไม่สอดเสียดให้เสียหายถ้าฟังตั้งใจไว้ ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนหน้าค่อยว่ากันแน่แฟนนาครักมานานศึกมาพันลัน วิวา
แก น้ำเป็นน้ำบายสี ในฉันนั้นต้นในช่างงามเลิศล้นนะเป็นนางเป็นนานนี่จะควรจะแค่พลันจะแก่จะทำในวัวงายวัวความ ดูงามตาละจะแก่เป็นร่างละคลายดังงังกับหุ่นละก็แลดูงามสมบูรณ์คล้ายกับรถจันนานน้องอายุรุ่นราวโอย่างเขา16ก็ผมมาดำแล้วก็คิ้วดกกะละแลนุ่งงามสง่าง ช่างหยดย้อยดังกับพลอยมุกดาเมื่อแรกพระสังมา ได้พบนางกลันช่างทามเอียงอายโนชายหากเน็ตกลันทำที่บอกเหตุจะลักกะอับพระสังลูกนอกเป็นงอข้างในมันหมอเสียจังใครน้อใครช่างมาประดับประดา
ว่าฉันที่สองก็ล้วนแต่ของวิเศษประดับด้วยเพชร อันมีค่าก็แลดูพลอยลูกวาวว่ามันช่างเขาในตาจะแกะเป็นมาก็เมื่อพารถขึ้นสอง
เอาดูรูปร่างเอื้องดังสาวรุ่นว่าโอแม่คุณละทำไมจึงสวยอย่างงี้แม่แก้มหอมเหมือนควันทูบมาให้พี่จูบสักทีแม่ไม่อยากเอ้ยไม่เรียอย่าทำเอียงอายพอหมดชั้นสองแล้วก็ขึ้นชั้นสามแล้วไม่มองไปตามกระบวนนี่ไม่เรรวน ช่างงดงามชั้นที่สี่แล้วก็ดูดีน่าดูชั้นที่ห้างามลูนี่เลิศวิไลแลดูคล้ายๆน้ำไรกระต่ายชมจันทร์แล้วก็ฝีมือของท่านนี่ควรนำมาแถลงสวยรำงามดีนี่บายสีจัดแจง ช่างตบช่างแต่ง นี่เอาเสียจนพอ บัดนี้ การเวียนเทียนได้สำเร็จเสร็จลงไป ต่อไปนี้ โอ้ ลุกจ้ะแม่จ๋า อย่านั่งอย่านั่ง อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เปียกไหมจ๊ะเปียกไหมเปียกไหมเตือนใจนิดสะกิดใจหน่อยฟังแล้วอย่าน้อยใจเลยนะ จะยกส่วนบุญแทนคุณมารดา โอนาคจาจงจดจำด้วยคำรักตัดเทศนาคุณบิดรมารดา นั้นสูงล้ำภูเขาเรากาท่านว่ายังต่ำเอามาเทียบทำไม่เท่าทันเลยจะยกภูเขา ใหญ่ทั้งกว้างมาขึ้นตาชังประชดประชันท่านยังว่าไม่ถึงได้เกิด องค์พระโพธิญาณท่านได้ตรัสบรรยายจะเล่าเรื่องหลังให้ลูกฟังตลอดนับตั้งแต่เมื่อคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะถึงวันนี้ เป็นที่หมายกว่าเรา จะได้ เติบโตมาตั้งแต่เป็นทารก นี่ตกถึงฟากโยนความนั้นลำบากให้กับบิดรมารดาไม่ต้องเอ็นกายอัง อย่างกายาอย่างน้อยนั่นนะ10 กว่าวัน
และแม่ต้องเปลี่ยนไฟฟืนและกลับมาอยู่ไฟชุดแม่ต้องลำบากเพราะบุตรแน่ที่คลอดกลางบ้านไฟร้อนสุมรนและแม่ต้องทนกัดฟันแน่ช่างน่าสงสารเสนี่กระไร
นี่อกของแม่จะมีใครเหมือนบางคนตั้งกึ่งครึ่งเดือนกว่าจะได้ออกไฟนี่ไม่ต้องพิงไฟเผาเพราะตัวเรา ใช่ไหม อย่าลืมให้ได้คุณบิดรมารดา
ท่านนอมกล่อมเกลี้ยงและเฝ้าเลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกจะอ่อนไม่เอื้อมรา แม่เฝ้าฟูมฟ้าบอกปักรักษา ชื่นหูชื่นตาได้ลูกของตัว
รักลูกของตัวทูลหัวทูลเกล้าอาบน้ำป้อนข้าววันหนึ่งหลายหน จะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนแม่ไม่เคยบ่นกันเลยสักคำ
ยิ่งลูกขี้อ้อนแม่ไม่ได้ผ่อนได้พักอุ้มลูกไว้บนตักและตั้งแต่เช้ายันค่ำขึ้นชื่อว่างานไม่เป็นอันต้องทำ
ยิ่ง
เฝ้าพยายามคอยเลี้ยงลูกยา
แม่ห้อยใจแห่งนั่งแกว่งเป๊ไกลไปไหนไม่ได้ แม่ห่วงนักหนา แม่ทนหน้านิ้วละทนหิวข้าวปลาเพราะเจ้าลูกยาไม่ยอมหลับนอนไม่อาจเข้าครัว ไปยกสำรับนรอให้งามสา จะหลับเสียก่อนแม่นั่งไกวเปโอระเหกล่อมนอนแล้วร้องเป็นกลอนข้าน้ำนม ฝากบทเพลงนี้ ให้เจ้านาคได้สดับรับฟังอีกสักหนึ่งบทเพลง เบสเอ๋ย จำไว้นะลูก น้ำอะไรที่จะสำคัญที่สุด ไม่มีอีกแล้วมีเพียงน้ำนม ที่มีคุณค่าและมีความหมายเติบโตมาได้ไปด้วยน้ำนมของแม่ ตอบแทนพระคุณท่านไว้นะลูกนะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าเล กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่ เล็กจนโต แม่ ถนอมแม่ พายพร้อมย่อมกาจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ ไร มิใช่ได้นะเพราะค่า น้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี
จำไว้นะลูก น้ำนมหนึ่งหยด ทดแทนไม่สิ้น
ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง
ท่านใดยังไม่ได้ผูกข้อมือเรียนเชิญนะครับ
แต่เมื่อ
ถ้าผูกข้อมือเสร็จแล้ว
เปรียบดังพื้นฟ้า
ต่อไปนี้เราจะทำพิธีกล่อม
หนักกว่าแผ่น
ใจของเจ้านาค ให้เจ้านาคได้สดับรับรู้
บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น
ถึงเรือนตักและไออุ่นของแม่ที่เคยมี
หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องจันจิลาราชครูครับ ต่อไปนี้เราจะทำพิธีกล่อม